ครับกราบสวัสดีพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย ผมในนามศักดินาเสื้อแดง นะครับ มาพบกันเช้าวันพุธที่ 8 กันยายนนะครับ ผมก็ขอความกรุณาพี่น้องประชาชน ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกวัน หรือผมยังไม่มีคลิปลงท่านก็ สละเวลาสัก5 นาที กดเข้าไปใน ภาพช่องของผมแล้วกดติดตาม ไม่ว่าลูกผมพูดไม่ว่า ตัวผมพูดไม่ว่าคลิปเก่า คลิปใหม่ ถ้าท่านทำได้ ทุกวันนะครับยอดมันจะทวีคือคูณขึ้น ตอนนี้มีทั้งหมด120ท่านนะครับ ที่เข้าไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมทุกวัน ได้แค่120ท่านเองนะครับต้องได้ 1,000 ท่านขึ้นไปเท่านั้น ผมจึงจะได้สิทธิ์ในการเปิดช่องศักดินาเสื้อแดง เพื่อมาต่อสู้และจะเล่าความเคลื่อนไหวให้พี่น้องประชาชน ได้รับทราบ นะครับ สิ่งเหล่านี้ ที่ผมขอร้องและวิงวอน กราบด้วยความเคารพพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย1 วันท่านสละเพียง 3-5 นาที ในการเข้าไปถึงผมจะมีคลิปเก่าคลิปใหม่เข้าไปท่านก็ให้กด นะครับคลิปใหม่ยังไม่เข้าท่านก็เข้าในคลิปเก่าแล้วกด นะครับจะได้มีการติดตามเขาเรียกว่า มีผู้ติดตาม นะครับ ยอดมันจะทวีคูณ นะครับไม่ใช่ว่าท่านกดครั้งเดียว แล้วไปแบบนั้นไม่ใช่นะฮะต้องกดทุกวัน คำว่าติดตามคือบุคคลที่กดทุกวัน นะฮะผมจึงแจ้งให้พี่น้องบางท่านไม่เข้าใจจะได้ช่วยกันปฏิบัติ เพราะผ่านมา20 กว่าวันแล้วนะครับมีแค่120 ท่านเท่านั้นเองนะครับที่กดให้ผม เลยบางทีทำให้ผมนั้นหมดกำลังใจ นะครับว่าจะทำต่อดีหรือยุติดี ทั้งหมดก็อยู่ที่กำลังใจ จากพี่น้องประชาชนที่กดให้ผมนะครับ ก็คือกดทุกวัน ท่านได้ชมคลิปผมไปแล้วชมคลิปลูกสาวผมไปแล้วท่านก็สามารถเข้าไปใหม่ ทุกวันท่านกดให้ผม นะครับ120ท่าน ถ้ากดให้ผมทุกวัน มันจะบวกทุกวัน ยกตัวอย่าง120ท่าน เข้ามากดอีกนะครับ มันก็บวกทวีคูณขึ้นไป ท่านที่เข้ามาใหม่ท่านที่ยังไม่ได้ทราบ ก็ ให้ทราบและเข้าใจว่ากดทุกวันนะครับ ยอดมันจึงจะทวีคูณขึ้นให้ได้1,000เร็วๆนะครับผมจะได้รับหนังสือจากเขาเพื่อดำเนินการ แล้วผมเองก็มีแนวโน้มที่จะ ทำช่องนี้ไว้ให้ลูกสาวผมทำข่าว นะครับ โดยผมทำข่าวในภาษาไทย แล้วก็ให้ลูกสาวผมทำข่าวเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เป็นรายการสดผมจะจัดเวลาว่าลูกมีเวลากี่โมง ให้มาทำข่าวอย่างน้อย ครั้งละ10 นาที อาทิตย์หนึ่งกี่วัน ในลักษณะนั้นนะครับ มันจึงตีแผ่ยัง โลก ของ YouTube ได้ นั่นคืออนาคต แต่ทั้งหมดก็คือกำลังใจของพี่น้องที่จะให้ผมเริ่มต้น นับหนึ่ง ได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ ถ้าถามว่าส่วนตัวผมแล้ว ผมไลฟ์ของกระเทยแม่ลูกอ่อน ก็ บางครั้งก็เป็นพันสองพัน นะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ก็เยอะ พักนี้ก็ผมก็ ส่วนหนึ่งก็หมดกำลังใจ ที่จะแบ่งเวลาไปหาข่าวมา บรรยายมาพูดให้พี่น้อง ได้รับรู้รับทราบสิ่งต่างๆ ความเคลื่อนไหวในกรุงเทพ ในลักษณะนั้น แต่พอเข้าไป บางครั้งแบบมันหมดกำลังใจนะครับ จาก 500 เหลืออยู่100 คนแบบนี้นะครับ เหลือ 60-70 แบบนี้ ผมเลยคิดบางทีมันท้อนะครับ มันท้อเกิดจากผมตั้งใจต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่แล้ว พี่น้องออกมาช่วย เป็นพลังไม่ได้เพราะอยู่ต่างจังหวัด ปัญหารุมเร้าหลายเรื่อง ก็เพียงท่านขอความเมตตาท่านว่าช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ 20 กว่าวันได้ 120 ท่าน ผมคิดว่า ผมด้อยค่า ตัวผมเองคงจะด้อยค่ามาก เลยทำให้ คลิปน้อยเกินไป นะครับ ผู้ติดตามน้อยเกินไป ผมเลยยกดูว่าเป็นเพราะพี่น้องยังไม่เข้าใจ ผมจึงบรรยายให้พี่น้องเข้าใจว่าต้องเข้าทุกวัน เข้าดูทุกวัน กดไลค์กดแชร์ทุกวัน กดกระดิ่งทุกวันในลักษณะนั้นนะครับ หรือบางท่านวันเว้นวันในลักษณะนั้น ก็คืออย่าลืมผมในลักษณะนั้น มันจึงจะ ได้ผลเร็ว ผมจะได้ทำงานต่อนะครับ ก็คุยต่อเรื่องม็อบตอนนี้ตกลงว่าเราจะมีม็อบทุกวัน เราจะมีม็อบทุกวันอยู่ที่อโศกมนตรี แล้วความเคลื่อนไหว ไม่ว่าม็อบไม่ว่ากลุ่มทะลุฟ้า ที่ผมไม่ไปกลุ่มทะลุฟ้าเพราะผมเป็นเป้าหมาย ของเจ้าหน้าที่ทหาร นะครับ เพราะเหตุการณ์ผมถูกล็อกคอ แล้วเหมือนว่าเขาจะดำเนินคดีผมหรือจับผม ผมก็ ถอดหมวกทำตัวเป็นคนแก่ในลักษณะนั้นเขาก็ไล่ผมไป ตั้งแต่นั้นมาผิดสังเกต แล้วก็ได้ข่าวมาว่าทหารลงมาปะปนกับคผ.เยอะ แล้วม็อบของคุณณัฐวุฒิ ที่ ปักหลัก อยู่ที่อโศก ในขณะนี้ทุกวัน 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม ข้อสังเกต เมื่อวานนี้ มีกลุ่มกาดที่ผ่านการอบรมมา ยุคของ เสแดง ยุคของนปช. ประมาณ 30 ท่าน นะครับประมาณ 30 ท่านแล้วผู้ที่ติดตามของ กาดเหล่านั้นที่ผ่านการฝึกมาก็อีกหลายท่าน ทำไมจึงว่าแบบนั้น เมื่อวานผมไปถึงประมาณ 2 โมงครึ่งโดยประมาณ ผมเห็นกาดเหล่านี้ คุ้นๆตาเมื่อครั้งสมัยอดีต แต่ผมยังไม่ถามอะไร เพราะผมต้อง ดูพิจารณาเสียก่อน ก่อนจะสนิทสนมกับเขาได้ บังเอิญมีในกลุ่มนั้นอยู่ 3-4 คนเขารู้จักกับผม ผมก็นั่งทานข้าวอยู่ เขาเลยเดินเข้ามายกมือไหว้ผมสวัสดีป๋าผมว่า จันทานข้าวน้องทานข้าวอร่อยเจ้านี้อร่อยมาก เขาเลยตอบกลับมาว่ามันไม่มีตังป๋า เอาแบบนั้นป๋าเลี้ยงผมพูดแบบนั้น เสร็จจากนั้นเขาก็สั่งข้าวเสร็จเขาก็ถือจานข้าวเดินไปยังกลุ่มกาดเหล่านั้น นะครับ กลุ่มกาดเหล่านั้นในเมื่อในกลุ่มกาด30 กว่าคนน่ะ คน2คนที่รู้จัก4คนกิน แต่กลุ่มที่เหลือเขานั่ง พอเขานั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามว่า เลี้ยงหน่อยสิ เขาบอกกาดพวกกันเองขอเลี้ยงหน่อยสิ ผมก็ไม่มีเงินเลยบอกแบบนั้น เสร็จแล้ว กลุ่มนั้นเลยบอกว่านู่นป๋าเสื้อแดงนู่น ไปเลยไปบอกแกเลยสั่งกินได้เลยแกเลี้ยง แค่นั้นแหละ กาดทุกคน ในร้านค้านั้นหมดเลย ทีนี้ผมจะปฏิเสธไม่ได้ นะครับ ผมเลยถือโอกาสซื้อใจกาดที่ผมไม่รู้จัก โดยการเลี้ยง ทั้งอาหารทั้งน้ำดื่มทั้งกระทิงแดงคาราบาว เบ็ดเสร็จแล้วหมดร่วม 2,000 ขาดนิดหน่อยเมื่อวานนี้ นะครับ ถือว่าผมนั้นซื้อ น้ำใจ ให้น้ำใจพี่น้องประชาชนซื้อใจกาดเหล่านั้น เพื่อวันข้างหน้า ม็อบจะมีอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเจ้าหน้าที่ เผด็จการมันจะสลายหรือมันจะเข้ามาบล็อกตัว บุคคลสำคัญสำคัญ เท่ากับอย่างน้อยที่สุดกาดเหล่านี้ผมได้ซื้อใจเขาแล้ว ผมได้ซื้อใจเขา เท่ากับว่าผมสร้างกำแพงป้องกันชีวิตผมด้วย ในลักษณะนั้น เหตุการณ์เมื่อวานนี้ มันจะต้อง มีอะไรในอนาคตแน่นอน ไม่อย่างนั้นกาดเหล่านี้จะไม่ออกมานะครับหนึ่งเป็นกาด ที่ผ่านการฝึกจากเสแดงมาก่อน และมีประสบการณ์ ครั้งสมัยนปช.นะครับ ผมจึงมองดูว่า ล้อมเขาเรียกว่าล้อมคอกก่อนวัวหายนะครับเมื่อวานนี้ ผมจึงดำเนินการ เลี้ยงข้าวเขาในลักษณะนั้นนะครับ ถามว่าวันนี้ไปไหมไปก็เวลาเดิม ถามว่ามีสิทธิ์ ได้เลี้ยงพี่น้องเหล่านั้นไหมมีสิทธิ์ ทีนี้ตัวผมเอง ทำงานเลี้ยงดูครอบครัว ผมเองกลัวผมจะไม่ไหว นะครับ ผมจึงถือโอกาส ให้พี่น้องแฟนเพจที่เข้ามาชม ถ้าท่านใด บริจาคช่วยผมอีกแรงหนึ่ง100 200 300ก็สามารถ โอนเข้ามาในบัญชีนี้ได้ นะครับ ผมขอประมาณ 2,500 ไม่เกิน 3,000 นะครับเป็นการช่วยผม เพื่อเข้าไปดูแลบรรดากาดเหล่านี้ เพราะช่วงนั้นกระเทยแม่ลูกอ่อนเขายังไม่มาแจกเขามาแจก 5 โมงเย็น นะครับแต่ผมนั้นไปก่อนแล้ว เลยทำให้ผมต้องรับหน้าเสือเหล่านี้ นะครับ เขาเรียกว่าให้น้ำใจเขา เพื่อซื้อใจเขา อย่างน้อยที่สุด ฝ่ายเผด็จการจะมาบล็อกตัวผมในวันข้างหน้า หรืออย่างไรก็แล้วแต่ อย่างน้อยกาดเหล่านี้เขาปกป้องได้ นะครับ จึงขอพี่น้องประชาชน อย่ากระพริบตา ทำไมจึงว่าแบบนั้น ถึงนายประยุทธ์จันทร์โอชาจะผ่านการโหวตได้ก็จริงอยู่แต่ในพรรคเขา ยังสับสนกันอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง หมาจนตอกอย่างนายประยุทธ์จันทร์โอชา มันย่อมทำได้ทุกอย่างเสมอ เพื่อมันอยู่รอด ถ้าถึงตอนนั้นถ้าผมไม่ล้อมคอกก่อนวัวหาย หรือ กลุ่ม แม่ทัพณัฐวุฒิไม่ล้อมคอกก่อนวัวหาย เดี๋ยวมันจะมี อะไรที่เกิดขึ้น มันต้องเสียเลือดเสียเนื้ออีกแน่นอน นี่ผมคาดเดาเป็นอย่างยิ่ง ผมคาดเดาเป็นในลักษณะนี้ นะครับ ผมจึงถือโอกาส เล่าให้พี่น้องประชาชน ว่า ม็อบแลนลี่ เรือ โมไซค์วิ่ง วนไปวนมา2 รอบ 3 รอบใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า กวนรัฐบาลกวนเผด็จการ นะครับ เขาเรียกว่ากวน นะครับยุทธวิธีกวน ผมก็น้อมรับเพราะทำดีๆไล่ดีๆยายเป้าด่าน มั่วไปหมดมันก็ยังไม่ออกอะ เลยจำเป็นต้องใช้ ยุทธวิธีในการก่อกวน ส่วนเรื่องรถโมบายโดนยึดทุกคัน รถโมบายเราโดนยึดทุกคันแล้วตอนนี้ ในม็อบนั้นจึงใช้ลำโพงตัวเล็กๆต่อเอาข้างละ7 ตัว เผด็จการมันเริ่มยึด รถโมบาย รถที่มีลำโพงกระจายเสียง มันยึดหมด ของลำไยก็โดนยึดยังไม่ออกมา เมื่อวานนี้ยังต่อรองกันอีกอะไรก็ไม่รู้แต่ออกมายาก นะครับ เมื่อวานนี้แรลลี่ก็ไม่มี รถที่มีลำโพงนำหน้าเลย ลำโพงผมมีอยู่ตัวหนึ่งของกระเทยแม่ลูกอ่อน แกจะใช้ โปรโมทตอนแจกข้าว แกเลยขอคืนผมเลยคืนแกไป เลยกลายเป็นว่าผมจะใช้ลำโพงแบบนั้น ราคา 3,500 3,700 ผมก็ไม่มีปัญญาซื้อนะครับ เพราะผมต้องแบกภาระเยอะ นอกจากครอบครัวแล้วในม็อบ บางคนก็ขอค่าน้ำมันบ้างขออันนู้นอันนี้บ้าง ผมพอมีในกระเป๋าผมก็เบียดเสียดให้เขา นะครับเพื่อเราสู้ด้วยกันช่วยกันในลักษณะนั้น วันนี้จึงขอบรรยาย เหตุการณ์ ทั้งอดีตและปัจจุบันและอนาคต ว่ามันจะมีอะไรเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกวันนี้ก็ขอรบกวนพี่น้องประชาชน16 นาทีโดยประมาณ ท่านเข้าไปในช่องศักดินาเสื้อแดง กดไลค์กดแชร์ทุกวันไม่ว่าคลิปเก่าคลิปใหม่ ท่านต้องกด มันจึงจะมีผู้ติดตามเยอะ นะครับผมจึงจะได้เปิดช่องเร็วๆถ้าผมเปิดช่องแล้วผมก็มีรายรับจากบุคคลไลค์บุคคลแชร์ นะครับ อย่างน้อยเดือนหนึ่ง 5-6 พัน 7-8 พัน ผมก็จะได้เงินจำนวนนั้นเพื่อออกไปต่อสู้กับม็อบต่อนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีรายรับในส่วนอื่นที่จะมาช่วยเหลือในม็อบ ส่วนเรื่องการทำงานของผม ผมก็เลี้ยงครอบครัวผมอยู่แล้ว เพียงแต่ช่วยบางคน ค่ากับผงกับข้าว 300 400 ผมโอนให้คนนั้นคนนี้ เป็นการช่วยเหลือแค่เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ จึงอยากรบกวนพี่น้องวันนี้เท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ